เรื่องที่คุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยได้ไปร้องต่อกกต.เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 3-4 ประเด็นด้วยกันนะครับ หลักๆนั่นก็คือเรื่องของการถือครองหุ้น ไอทีวี ของคุณทิมพิธาครับซึ่งณขณะนี้เนี่ยหากมีการวินิจฉัยก็อาจจะขาดคุณสมบัติแต่ถ้าขาดคุณสมบัติการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็สามารถที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและสามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีได้ครับ แต่มันจะมีในเรื่องของการร้องในประเด็นเรื่องสมาชิกพรรคครับ โดยจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ทั้งหมดหรือไม่คุณวิษณุเครืองามนะครับได้บอกเอาไว้ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องเลือกตั้งซ่อมใหม่ทั้งหมด โดยยกตัวอย่างในอดีตที่คุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรอดีตภรรยาของคุณทักษิณชินวัตรไปกาคะแนนแล้วมีคนถ่ายไว้ซึ่งเหตุเกิดเพียงแค่คูหาเดียวครับแต่ทำให้การเลือกตั้งนั้นเป็นโมฆะทางประเทศฉะนั้นกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันครับหากมีการเลือกตั้งซ่อมก็ต้องเลือกตั้งซ่อมทั้งประเทศ